ไปเรื่องของตรุษจีนนะอ่าช่วงนี้ช่วงตรุษจีน
อ่า เดี๋ยวคุณต้นจะแจกอั่งเปาทีมงานด้วยใช่ไหม
นะครับ อ่าแจกเป็นน้ำเปล่าคนละขวดแล้วกันนะช่วยดูแลสุขภาพ
<laughs> ครับผม
อ่า ก็
อ่า
กระทรวงพาณิชย์เหมือนเดิมนะก็จัดโครงการลดราคาช่วยประชาชนเทศกาลตรุษจีนปีกระต่ายนะครับก็จับมือกับห้างสรรพสินค้าและตลาดต่างๆสี่พันหกร้อย
อืม อื ม
จุดทั่วประเทศนะครับ
มา
ลดราคาสินค้ารับตรุษจีน
ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบห้า รายการในช่วงตรุษจีนนี้นะครับคือถ้าท่านไปตามห้างหรือว่าไปตามตลาดต่างๆเขาจะมีป้ายอยู่ว่าสินค้าร่วมโครงการของทางกระทรวงพาณิชย์
อืม ครับ อืม
ก็จะเป็นสินค้าคุณภาพดี
ครับ
ลดราคาเป็นพิเศษเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับอย่างสินค้าไฮไลท์เนี่ยไก่ไหว้เจ้า
อ่า
กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
อันนี้ขาดไม่ได้นะเทศกาลนี้
อันนี้สำคัญ นะครับไก่สดกิโลละหกสิบห้าบาท
อืม อืม
ชุดไหว้ตรุษจีนชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะแล้วก็มีสินค้าทั่วไปเอ่อเครื่องพะโล้เครื่องที่ใช้ในการไหว้เจ้าเนี่ย
โอ้โห อืม
ของดี
อ่าอ่า
ราคาถูกกระทรวงพาณิชย์ช่วยประชาชนนะไปตามห้างไปตามตลาดเจอป้ายกระทรวงพาณิชย์เข้าไปได้เลยของดีราคาถูกแน่นอนนะครับ
อืม อืม เฮ้ยเห็นมีพวกขนมเปี๊ยะด้วยใช่ไหม
โอ้นี่อันนี้จำเป็น
<laughs> ขนมเปี๊ยะเห็ดหอมโอ้ทั้งนั้นเลยนะพุทราแห้ง
อ่าเครื่องครัว อ่ะก็ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบห้ารายการ
อ่า โอ้โห
นะครับเชิญได้นะครับ
นะ